ยินดีต้อนรับกลับมาสู่ช่อง เอส เอช Car Review ของผมครับที่นี่เราไม่ได้รีวิวแค่รถยนต์ แต่เรายังเจาะลึกถึงเครื่องจักรแห่งพลัง สมรรถนะและอิทธิพลทางการเมืองวันนี้เราจะพาคุณก้าวออกไปไกลกว่าถนนทั่วไป เพราะรายงานล่าสุดเผยว่ากองทัพเมียนมาหรือที่รู้จักกันในชื่อ ตะมะดอ ได้เคลื่อนกำลังรถถังปืนใหญ่และยานเกราะเข้าใกล้ชายแดนไทยทำให้หลายฝ่ายในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เริ่มวิตกกังวลว่านี่อาจเป็นสัญญาณของเหตุการณ์ครั้งใหญ่ที่กำลังจะเกิดขึ้นวันนี้เราจะมาวิเคราะห์กันอย่างละเอียดว่าเกิดอะไรขึ้น เครื่องจักรสงครามเหล่านี้มีสมรรถนะและมูลค่าเท่าไหร่ และทั้งหมดนี้หมายความว่าอย่างไรต่อประเทศไทยและภูมิภาคนี้ เมื่อภาพถ่ายดาวเทียมและรายงานภาคสนามชุดแรกเผยแพร่ออกมา นักวิเคราะห์พบว่ามีกองยานเกราะหลายขบวนเคลื่อนที่จากตอนกลางของเมียนมาไปยังเขตชายแดนด้านตะวันออก ใกล้จังหวัดกะเหรี่ยงและตากซึ่งไม่ใช่การเคลื่อนไหวเล็กๆ เพราะมีกองรถถังปืนใหญ่อัตราจรและรถสายพานหุ้มเกราะจำนวนมากพร้อมด้วยรถขนส่งและรถลำเลียงเสบียงการเคลื่อนไหวขนาดใหญ่เช่นนี้แสดงให้เห็นถึงการวางแผนล่วงหน้า ไม่ใช่แค่การลาดตระเวนประจำวัน และนั่นทำให้กรุงเทพมหานครและประเทศเพื่อนบ้านต่างจับตามองอย่างใกล้ชิด เริ่มจากฝั่งรถถังเมียนมามีรถถังหลากหลายรุ่นเช่นไทหกสิบเก้าและไทแปดสิบห้าจากจีนรวมถึง ที เจ็ดสิบสอง ที่จัดหามาจากยูเครนและอินเดีย รถถังเหล่านี้อาจไม่ใช่รุ่นใหม่ล่าสุด แต่ยังคงมีอานุภาพสูงเมื่อใช้ในจำนวนมาก ตัวไทหกเก้า ไอ ไอ มาพร้อมปืนใหญ่ขนาด หนึ่งร้อยมิลลิเมตร สามารถยิงกระสุนเจาะเกราะและระเบิดแรงสูงได้ดี แม้สมรรถนะจะไม่เทียบเท่ารถถังยุคใหม่ของตะวันตก แต่ก็แข็งแรงทนทานและซ่อมบำรุงง่ายเหมาะกับภูมิประเทศครุขระส่วน ที เจ็ดสิบสอง นั้นเหนือชั้นกว่าทั้งอำนาจการยิงจากปืนขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบห้า มิลลิเมตร และกรอบปฏิกิริยาหากเมียนมานำ ที เจ็ดสิบสอง เข้าสู่แนวชายแดนจริงนั่นหมายถึงการเคลื่อนไหวที่จริงจัง ด้านสมรรถนะ ที เจ็ดสิบสอง เป็นรถถังที่ทรงพลังสามารถทำความเร็วได้ถึง หกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงบนถนนและสามารถเคลื่อนที่บนพื้นที่ทุรกันดารได้ดี โครงสร้างเกราะและป้อมปืนทรงลาดเอียงช่วยเพิ่มความอยู่รอดต่อการโจมตีจากอาวุธต่อต้านรถถัง ส่วนไทหกสิบเก้า รุ่นเก่ากว่าอาจอ่อนแอกว่าในการรบยืดเยื้อ แต่ในภูมิประเทศป่าเขาแบบชายแดนไทย ก็ยังถือเป็นอาวุธหนักที่อันตราย ราคาของ ที เจ็ดสิบสอง มือสองที่ผ่านการปรับปรุงอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดห้า ถึง สอง ล้านดอลลาร์ต่อคันซึ่งถือเป็นการลงทุนมหาศาลของเมียนมาและสะท้อนให้เห็นถึงความตั้งใจจริง ต่อมาคือระบบปืนใหญ่กองทัพเมียนมามีทั้งปืนครก หนึ่งร้อยยี่สิบสอง มิลลิเมตร ปืนสนาม หนึ่งร้อยสามสิบ มิลลิเมตร และปืนใหญ่อัตราจอจานรอเรือ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า มิลลิเมตร ส่วนใหญ่เป็นรุ่นที่ผลิตจากจีนอาวุธเหล่านี้สามารถยิงได้ไกล ยี่สิบถึงสามสิบ กิโลเมตร หมายความว่าหากมีการปะทะก็สามารถยิงทะลุเข้ามาในเขตไทยได้ไม่ยาก สมรรถนะขึ้นอยู่กับรุ่นและคุณภาพกระสุน แต่เมื่อยิงพร้อมกันหลายกระบอก ก็สามารถทำลายแนวป้องกันได้เป็นพื้นที่กว้าง ราคาปืนใหญ่หนึ่งกระบอกอยู่ระหว่าง สามแสน ถึง สอง ล้านดอลลาร์ ขึ้นอยู่กับความคล่องตัวและพิสัยยิง นอกจากนี้ยังพบว่ามียานลำเลียงพลหุ้มเกราะ เอ พี ซี และยานรบลำเลียงพล ไอ เอฟ วี อยู่ในขบวนด้วยเช่น ดับเบิลยู แซด ห้าร้อยห้าสิบเอ็ด จากจีนและรุ่นปรับปรุงในประเทศ ตัว ดับเบิลยู แซด ห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ใช้ระบบขับเคลื่อน แปด ล้อสามารถวิ่งได้ถึง เก้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงติดปืนกลขนาด ยี่สิบห้า มิลลิเมตร และยังสามารถลอยข้ามน้ำได้เหมาะสำหรับการเคลื่อนพลรวดเร็ว ราคาประมาณ สี่แสน ถึง หนึ่ง ล้านดอลลาร์ต่อคันซึ่งถือว่าคุ้มค่าในการจัดหาเป็นจำนวนมาก จากมุมมองทางยุทธศาสตร์การนำอาวุธหนักเช่นนี้เข้าสู่พื้นที่ชายแดนถือเป็นเรื่องผิดปกติ เพราะที่ผ่านมาเมียนมามักใช้กองทัพต่อสู้กับกลุ่มกบฏภายในประเทศมากกว่า การเคลื่อนไหวเช่นนี้จึงอาจเป็นการแสดงแสนยานุภาพ เพื่อข่มขวัญกลุ่มติดอาวุธที่หลบหนีเข้าไทย หรืออาจเป็นสัญญาณทางการเมืองต่อไทยในประเด็นชายแดนและผู้ลี้ภัย ในเชิงโลจิสติกการเคลื่อนรถถังและปืนใหญ่ไม่ใช่เรื่องง่าย ต้องมีรถบรรทุกน้ำมันรถซ่อมบำรุงและเส้นทางขนส่งที่พร้อมนักวิเคราะห์ระบุว่ารถถังหนึ่งคันใช้น้ำมันกว่า สามร้อย ลิตรต่อระยะทาง หนึ่งร้อย กิโลเมตร ซึ่งหมายความว่าการเคลื่อนขบวนขนาดนี้ต้องใช้น้ำมันหลายพันลิตรต่อวัน ความสามารถในการดำเนินการได้อย่างมีระบบเช่นนี้ แสดงให้เห็นถึงการจัดการที่แข็งแกร่งของกองทัพเมียนมา แม้เทคโนโลยีของเมียนมาอาจไม่ล้ำหน้าเท่าประเทศเพื่อนบ้าน แต่ความได้เปรียบทางภูมิประเทศและจำนวนที่มากกว่า ก็อาจทำให้ได้เปรียบในบางสถานการณ์ ชายแดนไทยเมียนมาเต็มไปด้วยภูเขาและป่าเขา ซึ่งเหมาะกับหน่วยรบขนาดเล็กมากกว่ารถถังขนาดใหญ่ แต่หากใช้เพื่อสร้างแรงกดดันหรือควบคุมพื้นที่ยุทธศาสตร์ รถถังและปืนใหญ่ก็ยังมีบทบาทสำคัญ ฝั่งไทยเองมีอาวุธที่ทันสมัยกว่า เช่นรถถังโอพลอตจากยูเครน เครื่องบินรบกริเพนจากสวีเดนและเฮลิคอปเตอร์แบล็กฮอคจากสหรัฐอเมริกาหากเกิดการปะทะโดยตรงไทยจะได้เปรียบด้านอากาศแน่นอน แต่ในภาคพื้นดินเมียนมาที่มีจำนวนมากกว่ายังอาจสร้างแรงกดดันได้พอสมควร ซึ่งทั้งสองประเทศต่างไม่ต้องการให้สถานการณ์บานปลาย จึงพยายามควบคุมสถานการณ์ด้วยสัญญาณเชิงสัญลักษณ์มากว่าการเผชิญหน้า เมื่อนำมาคำนวณด้านงบประมาณการเคลื่อนย้ายอาวุธครั้งนี้ของเมียนมาอาจมีมูลค่ารวมกว่า หนึ่งร้อย ล้านดอลลาร์ทั้งค่ารถถังปืนใหญ่ยานเกราะและเสบียงเป็นการลงทุนที่มหาศาลสำหรับประเทศที่กำลังเผชิญวิกฤตเศรษฐกิจและการคว่ำบาตรทางการเงิน แสดงให้เห็นว่าผู้นำทหารของเมียนมาให้ความสำคัญกับการรักษาอำนาจมากว่าการฟื้นฟูภายในประเทศ จากมุมมองด้านสมรรถนะแม้อาวุธของเมียนมาจะไม่ใช่เทคโนโลยีใหม่ แต่มีความทนทานเหมาะกับสภาพภูมิประเทศของภูมิภาครถถัง ที เจ็ดสิบสอง มีความสมดุลระหว่างเกราะการเคลื่อนที่และพลังยิงส่วนปืนใหญ่ช่วยคุ้มกันแนวรบและยานเกราะช่วยคุ้มครองกำลังพล เมื่อทำงานร่วมกันเป็นระบบ ผสมเหล่า ก็สามารถสร้างความได้เปรียบเชิงยุทธวิธีได้อย่างมีประสิทธิภาพ สำหรับประเทศไทยกองทัพได้เฝ้าระวังอย่างใกล้ชิด มีรายงานว่ามีการเสริมกำลังตามแนวชายแดน ใช้โดรนลาดตระเวนและระบบตรวจการเพิ่มขึ้นแม้ไทยไม่ต้องการสงครามแต่หากมีการรุกรานก็พร้อมตอบโต้ทันทีจุดแข็งของไทยคือกองทัพอากาศที่มีประสิทธิภาพสูง เครื่องบินกริเพนที่ติดเรดาร์สมัยใหม่และอาวุธปล่อยนำวิถีสามารถโจมตีเป้าหมายภาคพื้นได้อย่างแม่นยำ ซึ่งเมียนมายังขาดระบบป้องกันภัยทางอากาศที่มีประสิทธิภาพพอจะตอบโต้ได้ทัน แต่แน่นอนว่าทั้งสองฝ่ายต่างไม่ต้องการให้เกิดความรุนแรง เพราะพื้นที่ชายแดนมีประชาชนอยู่หนาแน่น รวมถึงผู้ลี้ภัยจำนวนมากเพียงการยิงผิดเป้าครั้งเดียวก็อาจกลายเป็นวิกฤตมนุษยธรรมได้ นั่นจึงเป็นเหตุผลที่ไทยเลือกตอบสนองอย่างระมัดระวัง ถ้าพูดในมุมรีวิวสมรรถนะเปรียบเทียบ เครื่องจักรของเมียนมาก็เหมือนรถกล้ามโตยุคเก่า ดุดันทรงพลังแต่ไม่ซับซ้อนส่วนไทยคือรถสปอร์ตสมัยใหม่ แม่นยำคล่องตัวและใช้เทคโนโลยีขั้นสูงในการต่อสู้แบบหนึ่งต่อหนึ่งรถรุ่นใหม่มักได้เปรียบแต่ถ้าเน้นจำนวนและความทนทานเครื่องรุ่นเก่าก็ยังสร้างผลลัพธ์ที่น่ากลัวได้เช่นกัน ในแง่ ความคุ้มค่า เมียนมามีต้นทุนต่อหน่วยที่ถูกกว่า รถถัง ที เจ็ดสิบสอง หนึ่งคันราคาเพียง สอง ล้านดอลลาร์ ในขณะที่โอพลอตของไทยมีราคาสูงถึง ห้า ล้านดอลลาร์ นั่นทำให้เมียนมาสามารถระดมกำลังได้มากกว่าแม้เทคโนโลยีจะด้อยกว่า แต่ต้องแลกกับประสิทธิภาพและระบบควบคุมที่ไม่ทันสมัยเท่าไทย เรื่องการบำรุงรักษาก็สำคัญรถถังและปืนใหญ่ต้องการช่างที่มีทักษะและอะไหล่เฉพาะ เมียนมาคุ้นเคยกับเทคโนโลยีโซเวียตและจีน ซึ่งดูแลง่ายกว่าอาวุธตะวันตกจึงสามารถรักษาสภาพพร้อมรบได้ยาวนานกว่าในสภาพภูมิอากาศที่รุนแรง ท้ายที่สุดนักวิเคราะห์ส่วนใหญ่เชื่อว่านี่คือ การแสดงแสนยานุภาพ มากกว่าจะเป็นการเตรียมทำสงครามจริง เมียนมาอาจต้องการส่งสัญญาณถึงกลุ่มกบฏภายในและประเทศรอบข้างว่า เรายังแข็งแกร่งและพร้อมต่อสู้ ส่วนไทยก็ยังคงยึดแนวทางป้องกันและการทูตเป็นหลัก เพื่อรักษาเสถียรภาพของภูมิภาค เหตุการณ์นี้สะท้อนให้เห็นว่าเทคโนโลยีและสมรรถนะของอาวุธมีอิทธิพลต่อการเมืองอย่างมาก ทุกการเคลื่อนไหวของรถถังหรือปืนใหญ่คือภาษาทางการเมืองรูปแบบหนึ่งที่ไม่ต้องใช้คำพูด สรุปแล้วการเคลื่อนกำลังของเมียนมาครั้งนี้คือการผสมผสานระหว่างยุทธศาสตร์ การแสดงพลังและความพร้อมทางทหารรถถัง ที เจ็ดสิบสอง ไทย หกสิบเก้า และยานเกราะ ดับเบิลยู แซด ห้าร้อยห้าสิบเอ็ด แต่ละรุ่นคือผลลัพธ์ของวิวัฒนาการทางวิศวกรรมหลายทศวรรษ สมรรถนะและราคาของมันสะท้อนถึงขีดความสามารถและความตั้งใจของประเทศนี้ ขณะเดียวกันไทยเองก็ได้รับสัญญาณชัดเจนว่า ต้องพร้อมรับมือด้วยเทคโนโลยีที่เหนือกว่าและการประสานงานที่แม่นยำ ถ้าคุณชอบการวิเคราะห์เชิงลึกแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามช่อง เอส เอช Car Review ของเราที่นี่เราจะพาคุณไปรู้จักเครื่องจักรที่ไม่เพียงเคลื่อนบนถนน แต่ยังขับเคลื่อนโลกใบนี้ด้วยพลังแห่งเทคโนโลยี แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้าขอบคุณที่รับชมครับ